บทที่ สี่สิบสอง สะกดจิตคุมสำนึก ประมุขป้อมมังกรหมอบลังเลเล็กน้อยจึงกล่าว ขอบอกตามความสัตย์ เราดำรงตำแหน่งองครักษ์บรรพตไร้เทียมทาน คราครั้งนี้ร่วมทางกับหัวหน้าเกาะหอยทากและพวกมายังเมืองบูเชียง เพื่อเสาะหาสัวจู้เรา เตียงเงกแม้คาดคำนวณออกว่า ฝ่ายตรงข้ามมีความสัมพันธ์ต่อบรรพตไร้เทียมทาน พอล่วงรู้ศักดิ์ศรีแท้จริงของประมุขป้อมมังกรหมอบ ยังอดสะท้านใจมิได้กล่าวว่า อภัยที่เรา กล่าวก้าวร้าว อุปนิสัยใจคอท่านผิดแผกจากอสูรมหากาฬและพวก ไฉนเข้าสังกัดบรรพตไร้เทียมทาน สำหรับข้อนี้เรามีความคับแค้นจำเป็น อย่างนั้นจิวเฮียมิต้องบ่งบอกเถอะ ประมุขป้อมมังกรหมอบกลับกล่าวโดยมิขบคิด ไม่เรายินดีบ่งบอกต่อเตี้ยงเฮีย เราสังกัดบรรพตไร้เทียมทานเพื่อทดแทนพระคุณ เพื่อทดแทนพระคุณหรือ ถูกแล้ว เมื่อเจ็ดปีก่อนเราเคยได้รับการช่วยชีวิตจากประมุขบรรพตไร้เทียมทาน หมายความว่าอาคันตุกะเสื้อครามเคยช่วยชีวิตท่านคราหนึ่งเหรอ ประมุขป้อมมังกรหมอบกล่าวอย่างตื่นตระหนก เตี้ยงเฮียเอ่ยอ้างถึงอาคันตุกะเสื้อครามหรือ หรือจนบัดนี้ท่านยังไม่ทราบว่า ประมุขบรรพตไร้เทียมทานคืออาคันตุกะเสื้อคราม มิผิด เตี้ยงเฮียทราบได้อย่างไร เตี้ยงเง็กถอนหายใจเบาๆกล่าวว่า นี่เป็นเรื่องรวดร้าวใจประการหนึ่ง เรากับอาคันตุกะเสื้อครามคบหาฉันพี่น้อง สุดท้ายถูกมันลอบประทุษร้าย แทบถูกฆ่ากลุ่มสู่บรรพตไร้เทียมทาน เราเคยได้ยินอสูรมหากาฬต่อตัวจู้เคยเอ่ยอ้างถึงเรื่องนี้ คราครั้งนี้พวกเราทั้งห้าได้รับคำสั่งรองประมุขบรรพต เดินทางมาเพื่อ เอ่ยถึงตอนนี้คล้ายฉุกคิดว่าไม่สมควรเอ่ยสืบต่อกล้ำกลืนวาจาไว้ เตี้ยงเง็กยิ้มพลางกล่าวว่า พวกท่านได้รับคำสั่งมาฆ่ากลุ่มเรากับบรรพตไร้เทียมทานกำมัง ประมุขป้อมมังกรหมอบแดง ประมุขป้อมมังกรหมอบหน้าแดงวูบกล่าวว่า เรามิกล้าโป้ปดอำพรางความจริงเป็นเช่นนั้น จิวเฮียมิทราบยินยอมรับฟังคำน้อมเตือนของเราหรือไม่ เตี้ยงเฮียโปรดบอกมา อาคันตุกะเสื้อครามเปี่ยมจิตทะเยอทะยานรวบรวมหมู่มารชั่วอสูรโหด หมายปกครองบุริมเกรงว่ายากประสบความสำเร็จ จิวเฮียเป็นบุคคลเที่ยงธรรมใหญ่ไม่ถอนตัวจากมาเล่า นี่ เตี้ยงเง็กกล่าวอย่างจริงจัง รายละเอียดที่อาคันตุกะเสื้อครามช่วยเหลือท่าน เราไม่ทราบกระจ่างชัด แต่ดูจากการที่มันปกปิดโฉมหน้าแท้จริงต่อท่าน แสดงว่าปราศจากความจริงใจอาจบางทีเป็นการช่วยเหลือโดยมุ่งหวังผลตอบแทน หยุดเล็กน้อยจึงกล่าวสืบต่อว่า อย่าว่าแต่อาคันตุกะเสื้อครามตอนนี้ รับบาดเจ็บสาหัส กระโดดลงแม่น้ำเป็นตายไม่ทราบชัด ท่านสมควรฉกฉวยโอกาสนี้ถอนตัวจากบรรพตไร้เทียมทานกับป้อมมังกรหมอก ขอถามตอนนี้สอบพบมันแล้วหรือไม่ เตี้ยงเง็กตอบว่าหัวหน้าพรรคยาจกกำลังใช้คนออกค้นหามิทราบสอบพบมันหรือไม่ ขอบพระคุณเตี้ยงเหียที่เตือนสติแต่เราคิดเข้าเมืองสักครา จากนั้นค่อยเดินทางกลับป้อมมังกรหมอกเตี้ยงเหียเห็นเป็นอย่างไร เราไหนเลยกล้าโต้แย้งเพียงแต่คิดขอให้ท่านรอสักครู่ค่อยเข้าเมือง ประมุขป้อมมังกรหมอบถามว่า เจตนาของเตี้ยงเฮียคือ เราคิดเร่งรุดกลับไปสมทบกับศิษย์พรรคยาจกภายในเมือง ป้องกันว่าพรรคยาจกจะเผชิญหน้ากับอสูรมหากาฬและพวก อย่างนั้นเตี้ยงเฮียล่วงหน้ากลับไปก่อนเราจะรอคอยอยู่ที่นี่ครึ่งชั่วยามค่อยติดตามเข้าเมือง เตี้ยงเง็กประสานมือกล่าวว่า ขอบคุณจิวเฮียมิกล้ารับเตี้ยงเฮียเราคิดบ่งบอกต่อท่านประการหนึ่งมิทราบเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ที่ตั้งบรรพตไร้เทียมทานหรือไม่ ประมุขป้อมมังกรหมอบฝืนยิ้มกล่าวว่า สำหรับเรื่องนี้โปรดอนุญาตเราใคร่ครวญดูสักคราที่เราคิดบ่งบอกเป็นอีกเรื่องหนึ่ง หยุดเล็กน้อยจึงกล่าวสืบต่อ ผู้ที่เดินทางเข้าเมืองนอกจากอสูรมหากาฬตอสากง ยังมีชายชราขนลุงลังอีกผู้หนึ่ง เตี้ยงเฮียเคยเห็นแล้วกระมัง มิผิดมันเป็นยอดฝีมือบรรพตไร้เทียมทานหรือ ประมุขป้อมมังกรหมอบกล่าวว่า มันเป็นหนึ่งในสามหัวหน้าตึกฝ่ายในฉายาพญาข้างหน้าเป็น งุ้ยบ้วนหลี เราเคยรับทราบนามมาฟังว่าเพลงกระบี่พญาข้างของมันร้ายกาจยิ่ง เพลงกระบี่ของมันแม้ไม่เลวแต่อย่างไรเป็นแนวทางอธรรมมิอาจทัดเทียมเตี้ยงเฮีย แต่วิชากระบี่คู่บินทำลายยอดฝีมือชาวบูลิมไปมิน้อยเตี้ยงเฮียพึงระวังไว้ให้มาก เตี้ยงเง็กทวนคำว่า กระบี่คู่บินเหรอ มิผิด กล่าวคือกระบี่ยาวมันกว้างกว่ากระบี่ทั่วไปทั้งนี้เพราะซุกซ่อนกระบี่สั้นอีกเล่มหนึ่ง หากคิดลงมือกระบี่สั้นจะดีดพุ่งออกจากด้ามกระบี่ ยากระวังป้องกัน เตี้ยงเง็กพงกศีรษะกล่าวว่า ขอบพระคุณจิวเฮียที่เตือนสติเราจะจดจำไว้ พญาข้างหน้าเป็นมีนิสัยชั่วร้ายประการหนึ่งก่อนจะใช้กระบี่คู่บิน ต้องเลิกคิ้วข้างซ้ายหมายความว่ามันคิดใช้กระบี่สั้น แย้มยิ้มแล้วเอ่ยสืบต่อ ซึ่งความจริงกระบี่คู่บินของมันแม้ร้ายกาจ คงไม่สามารถทำร้ายท่าน เราเพียงกระตุ้นท่านคอยสังเกตเท่านั้น เตี้ยงเง็กกล่าวขอบคุณอีกคราประสานมือเป็นเชิงอำลา ผิวกายขึ้นบนหลังม้าสีแดงของทารกบันเทาะ ประมุขป้อมมังกรหมอบพันกล่าวว่า เตี้ยงเฮียโปรดรอสักครู่ จิวเฮียยังมีคำแนะนำใด เราได้รับการช่วยเหลือชีวิตจากอาคันตุกะเสื้อครามมาดแม้นมันประพฤติไม่เที่ยงธรรมแต่เรามิอาจทรยศต่อมันเพียงสามารถบอกต่อท่านว่า สถานที่ตั้งของบรรพตไร้เทียมทานมีคำบูนำหน้า เตี้ยงเง็กลอบฝืนยิ้มขอทานอัศนีก่อนเสียชีวิตก็บ่งบอกเช่นนี้คำบอกเล่าของประมุขป้อมมังกรหมอบหามีประโยชน์ต่อมันไม่ ปากยังกล่าวว่าขอบคุณที่เรียนบอกขออำลาแล้ว เตี้ยงเฮีย เราคิดเดินทางกลับป้อมในวันพรุ่งนี้ภายหน้าหากมีเรื่องใดต้องการใช้สอยโปรดถ่ายทอดวาจาไปคำเดียวแม้ต้องบุกน้ำลุยไฟเราก็ไม่บ่ายเบี่ยงบิดพลิ้ว เตี้ยงเง็กผงกศีรษะ รับไม่กล่าวกระไรอีกกระตุ้นมาควบกับเมืองบูเชียง ประมุขป้อมมังกรหมอบจิวห้วยบูมองตามเงาหลังเตี้ยงเง็กจนลับตา อธิษฐานในใจ ขอพี่ท่านสมมาตรปรารถนา สามารถกำจัดกวาดล้างหมู่มารชั่วอสูรโฉดแต่เนิ่นๆขณะคุ้นคิดหันกายมาหมายหยิบฉวยกระบี่บนพื้นขึ้น มิคาดปลายนิ้วไม่ทันสัมผัสถูกด้ามกระบี่ ด้านหลังพันบังเกิดเสียงร้องเรียกดังว่า จิวห้วยบู หางเสียงลากจนยาวเหยียดคล้ายเสียงเรียกวิญญาณ กอบกับชุ่มเสียงแหลมเล็ก หาไม่ใช่เป็นตอนกลางวันยังเข้าใจว่าเผชิญพบภูตผีปีศาจจริงๆ ประมุข ประมุขป้อมมังกรหมอบหันขวับไป เห็นมนุษย์โลหิตผู้หนึ่งดิ้นรนลุกขึ้นยืนหยัดอยู่ข้างทางหลวง กลับเป็นทารกบันเทาะที่ถูกเตี้ยงเง็กกระแทกล้มลงสิ้นสติ ประมุขป้อมมังกรหมอบเพิ่งสะท้านใจวูบพันพบว่า ประกายตาฝ่ายตรงข้ามพิเศษพิสดาร ผิดวิสัยต้องจับจ้องมองอย่างลืมตัว ทารกบันเทาะเบิกตาจนกลมกว้างภายใต้แสงอาทิตย์สาดส่องสะท้อนเป็นประกายสีเขียวเรืองรอง แปรเปลี่ยนกลับกายจนแผ่วพลาย ประมุขป้อมมังกรหมอบตื่นตัวขึ้น ไม่ทันมีความคิดต่อสู้ดิ้นรนทารกบันเทาะก็ส่งเสียงแหลมเล็กว่าจิวห้วยบูมองดูเราซุ้มเสียงนี้ปกติและคายหูยิ่งแต่ตอนนี้กลับบังเกิดแรงดึงดูดใจประมุขป้อมมังกรหมอบจิวห้วยบูอย่างประหลาดล้ำสามัญสำนึกของประมุขป้อมมังกรหมอบคิดพลิ้มตาลงแต่กลับกระทำไม่ได้ดวงตาทารกบันเทาะสาดประกายลี้ลับชั่วร้าย คล้ายแม่เหล็กดึงดูดเศษเหล็ก สุดที่ประมุขป้อมมังกรหมอบจะเบนเบือนสายตาจากมาได้ ทารกบันเทาะจับจ้องมองฝ่ายตรงข้ามชั่วขณะจึงกล่าวอย่างแช่มช้า ท่านรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอิดโรยกระมัง อย่างนั้นหลับไหลเถอะ ไม่มีผู้ใดรบกวนท่านอีก ประมุขป้อมมังกรหมอบรู้สึกเปลือกตายิ่งมายิ่งหนักอึ้ง กระพริบขึ้นลงสองคราก็ยืนหลับไหลกับที่ ผู้ฝึกปรือวิชาบูโดยเฉพาะเพลงกระบี่ พึงบำเพ็ญจิตเป็นอันดับแรก ทั้งนี้เพราะกระบี่ชั้นสูงคือการบำเพ็ญใจ หากแม้นจิตใจลวนเลไม่เที่ยงธรรม จะค่อยๆก้าวสู่มรรคาอธรรม เมื่อกระบี่ผู้หนึ่งหากแม้นสมาธิไม่หนักแน่นมั่นคง ต่อให้มีเพลงกระบี่เลิศล้ำปานใด ยังคงปรากฏช่องว่างรอยโหว่ขึ้น ประมุขป้อมมังกรหมอบมีเพลงกระบี่ขึ้นชื่อหรือเรื่อง ความสำเร็จย่อมเลอเลิศเป็นพิเศษ หากเป็นยามปกติ วิชาสะกดจิตของทารกบันเทาะมิอาจสะกดควบคุมจิตใจมันโดยง่ายดาย แต่ตอนนี้ประมุขป้อมมังกรหมอบแพร่งพรายความลับบรรพตไร้เทียมทานต่อเตี้ยงเง็ก จึงบังเกิดความหวั่นไหวไม่สบายใจ วิชาสะกดจิตของทารกบันเทาะพอใช้ออก ก็มิสามารถต่อต้านขัดขืน ทารกบันเทาะเห็นฝ่ายตรงข้ามยืนหลับไป พลันสยยิ้มออกมา ก้าวเนิบนาบเข้าหา พึมพำว่า เจ้าบัดซบสมควรตาย ได้รับพระคุณยิ่งใหญ่จากเจ้าสัวจู้ กับกล้าทรยศต่อบรรพตเรา เราจะให้เจ้า มิทันขาดคำพลันยกสองมือกุมท้องน้อย ส่งเสียงไอสองครากระอักโลหิตออกมา เมื่อคู่ตอนนี้มันอยู่บนหลังม้า ทุ่มเทใช้เพลงพัดบันเทาะออก มิคาดเตี้ยงเง็กหาได้แยแสสนใจ ตีโต้ด้วยไม้ตายอันเกลี้ยวกล่อม กระแทกใส่ทรวงอกมันจนกระดูกซี่โครงหักสะบั้นไปหลายซี่ สิ้นสติสมปดี แต่มันฝึกปรือวิชาดึงดูดเชื้อพลังจากทั้งสองเพศ จึงฟื้นคืนสติมาโดยเร็ว ได้ยินคำสนทนาระหว่างเตี้ยงเง็กกับประมุขป้อมมังกรหมอบ ทราบว่า ประมุขป้อมมังกรหมอบทรยศต่อบรรพตไร้เทียมทานแล้ว ตอนนั้นมันขุ่นแค้นยิ่ง แต่ทราบว่าเตี้ยงเง็กพลังฝีมือสูงเยี่ยม มันไม่ใช่คู่มือเปรียบติด หากปรากฏออกไป มีแต่หนทางตายสายเดียว ดังนั้นรอจนเตี้ยงเง็กจากไปค่อยแสดงตน ทารกบันทอหลังจากรับบาดเจ็บสาหัส ใช้วิชาสะกดจิตออก แม้สามารถควบคุมจิตสำนึกของประมุขป้อมมังกรหมอบ อาการบอบช้ำยิ่งเลวร้ายลงต้องกระอักโลหิตออกมา มีว่าผู้ฝึกปรือวิชาบูใดพอได้รับบาดเจ็บ ต้องรักษาพยาบาลในบัดดล หากแม้นเยินเย่อสืบต่อ อาการจะเลวร้ายลงไม่สามารถรักษาประสบภัยถึงแก่ชีวิต ทารกบันเทาะย่อมรู้ซึ้งถึงเหตุผลนี้ แต่กลับไม่ยอมโคจรลมปราณ รักษาบาดเจ็บในบัดดล เนื่องจากประมุขป้อมมังกรหมอบแม้ถูกสะกดให้หลับไหล แต่ตอนนี้ทั้งสองอยู่กลางทางหลวง หากถูกรบกวนอย่างกระทันหัน ประมุขป้อมมังกรหมอบอาจฟื้นตื่นมา ทารกบันเทาะสูดลมหายใจลึกๆสะกดอาการเลือดลมพลุ่งพล่านลง ลากฝีเท้าถึงข้างกายประมุขป้อมมังกรหมอบประกบนิ้วชี้นิ้วกลางข้างขวาหมายสกัดใส่จุดชีวิตฝ่ายตรงข้าม ทันใดทางหลวงมิไกลตาบังเกิดเสียงฝีเท้ามาดังละลัวผสานกับเสียงตวาดแผดด่าแว่วมาทารกบันเทาะใจหายวาบเบือนหน้ามอง เห็นเตี้ยงเง็กควบขับม้าสีแดงซึ่งเคยเป็นม้าคู่ขามัน ห่อตะบึงนำหน้ามาด้านหลังเตี้ยงเง็กตามติดด้วยพญาข้างหน้าเป็น และอสูรมหาการโดยมีหัวหน้าเกาะหอยทากรั้งท้ายสุด ทารกบันเทาะขบคิดไม่เข้าใจว่า เตี้ยงเง็กไฉนไปแล้วย้อนกลับถูกพญาข้างหน้าเป็นไล่ล่าติดตามอย่างกระชั้นชิดเช่นนี้ ความมิทันสิ้นสุดเตี้ยงเง็กพันลอยตัวลงจากหลังม้าหมุนกายกลางอากาศโถมจู่โจมเข้าหาอสูรมหาการและพญาข้างหน้าเป็น ที่ควบม้ามาถึง ทารกบันเทาะงงงันวูบคุ้นคิดขึ้นว่า หรือเป็นเตี้ยงเง็กจงใจชักนำพญาข้างหน้าเป็นและพวกออกมาจากเมือง แต่มันมั่นใจว่า สามารถต้านทานรับสามยอดฝีมือแห่งยุคหรือ ยามขบคิดไม่เข้าใจพันเบือนหน้ามายังประมุขป้อมมังกรหมอบจิวห้วยบูอย่าง กล่าวเสียงทุ้มหนัก จิวห้วยบูหากท่านฟื้นตื่นมาให้ทุ่มเทความสามารถทั้งมวลปิดชีวิตเตี้ยงเง็ก ประมุขป้อมมังกรหมอบพิมพ์ตาแนบแน่นกล้ามเนื้อบนใบหน้ากระตุกเข้าหากันคราหนึ่ง ส่ายหน้าไปมาทารกบันท้อเน้นเสียงว่า ถ้าได้รับการช่วยชีวิตจากสัวจู้สมควรทดแทนพระคุณใช่หรือไม่ ประมุขป้อมมังกรหมอบทั้งที่พิมพ์ตายังผงกศีรษะรับทารกบันท้อจึงกล่าวประเสริฐมาก ท่านหากคิดทดแทนพระคุณสัวจู้ก็ปิดชีวิตเตี้ยงเง็กให้จงได้ ประมุขป้อมมังกรหมอบกับสายหน้าอีกครา ทารกบันเทาะรอบตื่นเต้นตระหนกคิดไม่ถึงประมุขป้อมมังกรหมอบเพิ่งพบผ่านเตี้ยงเง็กคราแรก กับบังเกิดความรู้สึกผูกพันเช่นนี้แม้ถูกสะกดจิตให้หลับไหลยังไม่ละเลยลืมเลือน มันทราบว่าตอนนี้หากเพิ่มความกดดัน เร่งรัดประมุขป้อมมังกรหมอบกระทำเรื่องที่ไม่ยอมกระทำอาจทำให้ประมุขป้อมมังกรหมอบสลัดหลุดจากการควบคุมทางประสาทฟื้นสติคืนมา ทารกบันเทาะคมสติลงกล่าวอย่างแช่มช้าจิวห้วยบูเตี้ยงเง็กเป็นศัตรูสำคัญของสัวจู้ ทำร้ายสัวจู้ถึงแก่ชีวิต ท่านสมควรล้างแค้นแทนท่านผู้เฒ่า ทุ่มเทกำลังทั้งมวลจัดการเตี้ยงเง็ก ประมุขป้อมมังกรหมอกกับพริบตาสามครา ยังคงสั่นศีรษะปฏิเสธ หน้าผากทารกบันเทาะปรากฏหยาดเหงื่อไหลซึมยกมือขึ้นปาดเช็ดคราหนึ่ง ตกลงใจว่าประมุขป้อมมังกรหมอบ หากไม่ปฏิบัติตามคำชักชวนบงการมันจะปิดชีวิตฝ่ายตรงข้ามในบัดดล ทารกบันเทาะสูดลมหายใจลึกๆกระแสเสียงอ่อนโยนนุ่มนวลกว่าเดิมกล่าวว่า เราทราบว่าเตี้ยงเง็กเป็นสายของท่านซึ่งความจริงเรามิได้ให้ท่านฆ่ามัน เพียงให้ประลองกับมันสักคราท่านยินยอมรับปากหรือไม่ ประมุขป้อมมังกรหมอบผงกศีรษะรับทารกบันเทาะรอบปิติยินดีกล่าวอีกว่า เราขอตบใบหูท่านเบาๆท่านจะฟื้นตื่นมา เมื่อถึงเวลานั้นท่านจะจดจำวาจาที่เรากล่าวกับท่านมิได้ หยิบฉวยกระบี่เข้าประลองกับเตี้ยงเง็กในบัดดลเข้าใจหรือไม่ ประมุขป้อมมังกรหมอบผงกศีรษะทันทีทารกบันเทาะยิ้มพลางกล่าวว่า เตี้ยงเง็กมีเพลงกระบี่สูงเยี่ยมท่านก็ เป็นผู้ฝึกปรือกระบี่ สมควรทุ่มเทวิชาฝีมือที่ร่ำเรียนมาหาญหักกับมันอย่างสุดความสามารถ ประมุขป้อมมังกรหมอบผงกศีรษะอีกคราทหาร ทารกบันเทาะตาทอประกายภาคภูมิลำพองสะบัดฝ่ามือตบลงบน ใบหูฝ่ายตรงข้ามเบาๆ ประมุขป้อมมังกรหมอบฟื้นตื่นขึ้นจริงๆยืนตะลึงลานชั่วขณะจึงพบว่าทารกบันเทาะยืนหยัดอยู่เบื้องหน้าสายตาพอแว่วเสียงประมุขป้อมมังกรหมอบคำรามเบาๆตะปบกระบี่ยาวขึ้นจากพื้นฟันใส่ทารกบันเทาะดุจสายฟ้าทารกบันเทาะมิคาดคิดมาก่อนว่า ฝ่ายตรงข้ามจะจู่โจมใส่มัน กอบกับบาดเจ็บสาหัสไหนเลยหลบเลี่ยงได้ประกายกระบี่พอวาบลงศีรษะทารกบันเทาะก็ถูกฟันหลุดจากบ่าปลิวกระเด็นขึ้นสู่ท้องฟ้าโลหิตฉีดพุ่งเป็นลำยาว หนุนศีรษะลอยขึ้นสูงหลายเสียล่วงหล่นลงสู่พื้น ทารกบันเทาะแม้เสียชีวิตดวงตายังเบิกโพลงจ้องจับมาเบื้องหน้าอย่างเลื่อนลอยขายมิเชื่อว่ามันจะถูกปิดชีวิตได้ ตอนนี้หากมันยังมีความรู้สึกรับรู้คงภาคภูมิใจในความสำเร็จของตน ที่แท้ประมุขป้อมมังกรหมอบกุมกระบี่ยาวสาวเท้าเข้าสู่วงต่อสู้ เตี้ยงเง็กเพิ่งควบม้ามาถึงเมืองบูเฉียง ก็พบเห็นพญาข้างหน้าเป็นและพวกทั้งสามกระตุกม้าออกจากเมือง เตี้ยงเง็กทราบดีว่า ตนหากมุ่งหน้าเข้าเมืองสมทบกับศิษย์ภักยาจก ภักยาจกต้องเปิดฉากหักหานผลาญชีวิตกับพญาข้างหน้าเป็นและพวกแน่นอน พญาข้างหน้าเป็นและพวกทั้งสามเป็นอสูรร้ายที่มีชื่อเสียงอื้อฉาวมาหลายสิบปี ในภักยาจกมีแต่สองเท่าฟ้าดินต้านทานรับมือมันสามได้ บัดนี้สองเท่าฟ้าดินกลับกลายเป็นทุพพลภาพที่หลงเหลือล้วนมิใช่ฝีมือของฝ่ายตรงข้าม หากตะลุมหมู่กันศิษย์พระกยาจกคงต้องล้มตายเกลื่อนกลาด พร้อมกันนั้นซอกกีเพิ่งรับบาดเจ็บหากสอดแทรกเข้าวงต่อสู้แม้สามารถช่วยเหลือตนแต่หากทุ่มเทใช้เรี่ยวแรงอย่างหักโหมอาจกระทบกระทั่งอาการบาดเจ็บเลวร้ายลง เตี้ยงเง็กเป็นผู้กล้าอันเที่ยงธรรมมักคุ้นคิดแทนผู้อื่น พอเห็นฝ่ายตรงข้ามออกจากเมืองก็หันหัวม้ากลับชักนำพญาข้างหน้าเป็นและพวกออกนอกเมือง วิจารณ์ตามพลังการฝึกปรือของตนแม้สูงล้ำกว่าพญาข้างหน้าเป็นและพวกแต่ทั้งสามหากผนึกกำลังกันเกรงว่าตนไม่มีโอกาสหักหานเอาชัย ดังนั้นเตี้ยงเง็กพลันลงมือ จากหลังม้าชิงจู่โจมก่อนโถมและเลี้ยวลงหาพญาข้างหน้าเป็นและอสูรมหาการอย่างกระทันหัน พญาข้างหน้าเป็นและอสูรมหาการล้วนเป็นจอมมารร้ายแห่งยุคพยันตรายพอคุกคามมาก็ตื่นตัวขึ้น พากันพลิกกายลงจากหลังม้า จุดประสงค์ของเตี้ยงเง็กคือคุกคามทั้งสองลงจากหลังม้า ตนเคยปะมือกับอสูรมหาการบนยอดเขาโป้ยข่วยซัวคราหนึ่งเรื่องรู้แนวทางกระบวนท่าของฝ่ายตรงข้ามเป็นอย่างดี ยามนั้นจึงแตะอย่างสองเท้าลงบนหลังม้าที่พุ่งผ่านไปคราหนึ่ง หยิบยืมสภาวะใช้ออกด้วยท่า อินทรีโฉบกระต่ายโถมเฉียงเฉียงลงหาอสูรมหาการ เพลงกระบี่อินทรีมหาการของเตี้ยงเง็กบัญญัติขึ้นโดยดัดแปลงจากอิริยาบถอินทรีเหินหาว ดังนั้นวิชาท่าล่างจึงแฝงอานุภาพจู่โจมอย่างเกลี้ยกล่อมดุร้ายเห็นเตี้ยงเง็กกางสองแขนดุจอินทรีมหึมาตัวหนึ่งอสูรมหาการพอแตะสัมผัสพื้น หนทางถอยทั้งมวลถูกปิดสกัดไปสิ้น อสูรมหาการหลังถูกเตี้ยงเง็กทำลายฉมวกกระดูกขาวบนยอดเขาโป้ยข่วยซัว ก็หล่อหลอมขึ้นมาอีกด้ามหนึ่งแต่ตอนนี้ กลับไม่มีโอกาสชักออกมา แว่วเสียงชายเสื้อปะทะลม ดังขึ้นบนศีรษะ หางตายามเหลือบแลเห็นเตี้ยงเง็กลอยฝ่าอากาศลงมาอย่างเร่งร้อน ยามฉุกละหุกมันมิมีหนทางเลือกเฟ้นอื่นอีกได้แต่เสี่ยงอันตราย หักล้างกำลังภายในกับเตี้ยงเง็ก ทั้งที่ตกเป็นรองพริบตานั้น อสูรมหาการย่องร่างลง ตวัดสองมือขึ้นกวาดฟาดเป็นมรสุมพลังอันคุ้มคลั่ง จู่โจมใส่เตี้ยงเง็กอย่างสุดเรี่ยวแรง เตี้ยงเง็กที่ลงมือโดยไม่ส่งเสียงทักทายเพราะเพื่อกำจัดอสูรมหาการก่อน ลดทอนจำนวนศัตรูที่รายล้อมรอบยามนี้เห็นอสูรมหาการลงมืออย่างเสี่ยงชีวิต คิดหักล้างกำลังภายในกับตนมุมปากพลันปรากฏรอยยิ้มน้อยๆขึ้น และเห็นร่างสูงโปร่งของตนพลันลอยขึ้นตามสภาวะฝ่ามือกรีดเป็นวงโค้งกลางอากาศอย่างสวยงามผิวเฉียงเฉียงลงด้านขวามือของอสูรมหาการ คราครั้งนี้เหนือความคาดหมาย อสูรมหาการอย่างใหญ่หลวง คิดไม่ถึงเตี้ยงเง็กจะหักเหเปลี่ยนทิศทางจู่โจมมา ยามกระทันหันคิดรั้งพลังคืนกลับก็ไม่ทันท่วงที ช่วงเวลานั้น ถ่ายทอดกำลังภายในมายังไหล่ขวาเกลือกกลิ้งล่างมายังทางซ้ายอย่างไม่คิดชีวิต ตอนนี้มันเพียงคิดหนีเอาชีวิตรอดไม่คุ้นคิดถึงศักดิ์ศรีเกียรติภูมิหรือความสวยงามของท่าร่างดังนั้นล้างสองมือขึ้นสูงย่อร่างเกือกกลิ้งไปตามพื้นดุจลาโง่ตัวหนึ่ง แว่วเสียงดังโครม ฝ่ามือเตี้ยงเง็กกระแทกถูกชายโครงข้างขวาของมัน จนร่างปลิวละลิ้วไปหลายเสีย อสูรมหากาฬลมปราณแตกซ่านกระจายโลหิตสดๆฉีดพุ่งจากปากเป็นเส้นสายสีแดงยาวเหยียดชโลมแปดเปื้อนพื้นดินเป็นหย่อมใหญ่ เตี้ยงเง็กจึงแตะอย่างปลายเท้าลงสัมผัสพื้น เปลี่ยนลมปราณฮึดใหม่ คิดไล่ล่าตามติดปิดชีวิตอสูรมหากาฬ หาคาดไม่ว่าแว่วเสียงพลังกระบี่วีดวิวและคายโสดดังมา สายตายามเหลือบแลเห็นหัวหน้าเกาะหอยทากผนึกร่างเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับกระบี่เสือกแทงมาถึง ตอนนี้เตี้ยงเง็กหากมุ่งมั่นปิดชีวิตอสูรมหากาฬ อาจถูกหัวหน้าเกาะหอยทากทำร้ายถึงแก่ชีวิตเช่นกัน ดังนั้นมิมีเวลาขบคิดใคร่ครวญยึดเท้าขวาเป็นแกนกลาง หมุนกายกลับมายืนประจันกับหัวหน้าเกาะหอยทาก หัวหน้าเกาะหอยทากไม่ทันเสือกแทงกระบี่ถึงตัวเตี้ยงเง็กเห็นฝ่ายตรงข้ามลังสันมือตั้งตรง ยืนตะงานง้ำด้วยท่าทางเคร่งขรึมสำรวมดุจดังขุนเขาลูกหนึ่ง มันกู่ร้องเบาๆลดข้อมือตวัดกระบี่ชี้เฉียง จู่โจมจากด้านข้างใส่ชายโครงข้างซ้ายเตี้ยงเง็ก ท่ากระบี่นี้ลี้ลับพิสดารยิ่งปลายกระบี่กระจายเป็นประกายสิบกว่าสาย คำนวณตำแหน่ง ที่จู่โจมไม่ออก มิเสียทีที่เป็นยอดฝีมือสำนักกระบี่ให้น้ำจริงๆแต่ความสำเร็จในเชิงกระบี่ของเตี้ยงเง็กควรคู่กับการเป็นปรมาจารย์สำนักหนึ่งหัวหน้าเกาะหอยทากพอพลิกแพลงท่ากระบี่ก็ดูออกว่า ปลายกระบี่มันคิดจู่โจมมายังตำแหน่งใด มีท่วงท่าตามติดมากน้อยเพียงไหนดังนั้นตนก้าวเนิบนาบมาทางขวาหนึ่งก้าว หลังมือซ้ายขึ้นชี้มือขวาเหยียดยาวๆ ควงเป็นรูปครึ่งวงโค้งสะบัดปาดใส่ กระบวนท่านี้ละไม้คล้ายวิชาเพลงกระบี่สลาตันของสำนักบูตึง ทั้งคลับคล้ายท่าจักรวาลแจ่มกระจ่างในลักษณะเกี่ยมหวบเพลงกระบี่หกบรรจบของสำนักหัวสัว แท้ที่จริงแล้วกับพื้นเพธรรมดากว่าสองท่าข้างต้น เฉกเช่นกับชาวนาสะบัดจอบมิมีอันใดสะดุดตา ตอนนี้หากเปลี่ยนเป็นนักสู้ชั้นธรรมดา ย่อมสังเกตความลึกล้ำพิสดารของท่วงท่านี้ไม่ออก ยังคงโถม จู่โจมมา แต่หัวหน้าเกาะหอยทากเมื่ออายุยังเยาว์ เคยประลองกระบี่เอาชัยยอดฝีมือของสำนักอื่น หลังจากผ่านการศึกษาค้นคว้าหลายปี ยิ่งรุดหน้ากล้าแข็งขึ้นยามนี้เห็นเตี้ยงเง็กปาดฝ่ามือมาอย่างธรรมดาสามัญ ถึงกับบังเกิดความประหวั่นลนลาน ทั้งนี้เพราะเพลงกระบี่สำนักไห้น้ำยึดหลักลี้ลับพลิกแพลงแปรเปลี่ยนสุดอย่างคาด ทุกท่วงท่า หลอกล่ออยู่เจ็ดส่วนจริงจังเพียงสามส่วน จู่โจมกระบี่จากด้านข้างตลอดเวลา เตี้ยงเง็กพอสะบัดกวัดแกว่งท่อนแขน ด้วยท่ากระบี่อันโออาผ่าเผยจึงสะกดข่มเพลงกระบี่มัน ตั้งแต่แรกเริ่ม จนมันทั้งไม่อาจจู่โจมสืบต่อทั้งมิอาจล้างกระบวนท่าคืนกลับ หัวหน้าเกาะหอยทากใจสะท้านจนระริกเพิ่งสำนึกซึ้งถึงความร้ายกาจของเตี้ยงเง็กทราบว่าสุดที่มันจะทัดเทียบเปรียบติดจริงๆมิต้องวิจารณ์ใดอื่น เพียงคำนวณจากสายตาอันคมกล้าของเตี้ยงเง็กรู้ซึ้งถึงปมเด่นหรือจุดอ่อนของเพลงกระบี่ฝ่ายตรงข้าม หัวหน้าเกาะหอยทากก็ไม่มีทางเผย เทียมเทียบได้ยามแตกตื่นตกใจ รีบล้างกระบี่คืนกลับโยกร่าง ย้ายตำแหน่งถดถอยมาหกก้าว มันไม่ถดถอยลงพอทำเนาคันเมื่อล่าถอยเตี้ยงเง็กก็ไล่ล่าตามมาดุจเงาตามตัว จู่โจมด้วยท่วงท่าเดิมมิเปลี่ยนแปลงหัวหน้าเกาะหอยทากตอนแรกเป็นฝ่ายลุก บัดนี้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงกลับตกเป็นฝ่ายรับชั่วชีวิตมันไม่เคยประสบพบสภาพการแบบนี้มาก่อนที่แท้เพลงกระบี่สำนึกน่ำไห้มุ่งลุกมากกว่ารับตอนนี้มันพาตัวสู่จุดอับยิ่งยากต้านทานรับมือเตี้ยงเง็กได้ เห็นแน่ชัดว่ามันต้องถูกเตี้ยงเง็กปลดชีวิตในสองกระบวนท่าพันแววเสียงตวาดก้องดังขึ้นพญาข้างหน้าเป็นโถมจู่โจมมาอย่างเร่งร้อน เตี้ยงเง็กรู้สึกมีประกายกระบี่สีเขียวปัดแบกฝ่าอากาศมาถึง จึงแค่นเสียงอย่างเย็นชาบิดร่างท่อนบนเป็นการหลบเลี่ยงประกายกระบี่สีเขียวนั้น จึงพุ่งผ่านใบหูอย่างบุดบิดกลับเป็นกระบี่สั้นอาบนะยาพิษเล่มหนึ่ง เตี้ยงเง็กขณะจะสะบัดฝ่ามือกระแทกใส่กระบี่สั้นล่วงหล่นพันเห็นกระบี่สั้นชะงักงันกลางอากาศ พุ่งย้อนกลับดุจสายฟ้า เตี้ยงเง็กอุทานดังอ้อเบาๆ เบือนหน้ากวาดตามอง เห็นพญาข้างหน้าเป็น กระชับกระบี่ขนาดใหญ่เล่มหนึ่งกวาดฟาดฟันมาถึง ส่วนกระบี่สั้นอาบยาพิษเล่มนั้นคล้ายแปรเปลี่ยนเป็นละอองน้ำสาบสูญสลายอย่างสิ้นเชิง เตี้ยงเง็กงงงันบูบจากนั้นฉุกคิดถึงคำบอกเล่าของประมุขป้อมมังกรหมอบ แสดงแน่ชัดกระบี่สั้นเล่มนั้นคงซุกซ่อนอยู่ในด้ามกระบี่ขนาดใหญ่ หากมิใช่ประมุขป้อมมังกรหมอบบ่งบอกล่วงหน้า ตนยังเข้าใจว่า พญาข้างหน้าเป็นเรียนวิชามายาศาสตร์เสียอีกขณะครุ่นคิดเตียงเง็กกิดควงฝ่ามือบรรจบรวมกัน คลี่กระจายท่ากระบี่ตามติดของฝ่ายตรงข้าม เพลงกระบี่ของพญาข้างหน้าเป็นเป็นแนวทางพลิกแพลงพิสดาร ผิดแผกจากหัวหน้าเกาะหอยทากทุกกระบี่เปี่ยมกลิ่นอายชั่วร้าย ไม่อาจวัดคำนวณด้วยหลักเหตุผลทั่วไป เตี้ยงเง็กพอปะมือกับมันหลายกระบวนท่า ก็ทราบว่าพญาค่างหน้าเป็น บัญญัติเพลงกระบี่แขนงใหม่แตกเป็นอีกสาขาหนึ่ง ความสำเร็จในเชิงกระบี่แทบไล่ตามอาคันตุกะเสื้อคามทัน หากแม้นเตี้ยงเง็กยึดถือกระบี่กับมือ ย่อมไม่กริ่งเกรงพญาค่างหน้าเป็น แต่ตอนนี้มือเปล่าไร้อาวุธ กอบกับต้องระมัดระวังวิชากระบี่คู่บินของฝ่ายตรงข้าม ป้องกันว่ากระบี่สั้นอาบยาพิษจะซัดพุ่งออก อดพะวักพะวงไม่ได้ ชั่วพริบตาหักหาญกับพญาค่างหน้าเป็นห้ากระบวนท่า หัวหน้าเกาะหอยทากก็ฉกฉวยโอกาสสอดแทรกเข้ามา ทั้งสองล้วนเป็นยอดฝีมือแห่งยุค ยามนี้พอผนึกกำลังกุ้มจู่โจม ความแกร่งกล้าวเกรี้ยวกราดของกระบวนท่าไร้ผู้ต้านทานเปรียบติดจริงๆ จบบทที่ สี่สิบสอง